ดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาห้องสวัสดีพี่น้องจ๋ามาค่ะมากิน ตำส้มกับพระจังจ๋า ตำป่ากุ้งสดค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นทอดค่ะ แล้วก็มี แมงทอดค่ะมาค่ะบ่ได้ห่างตั้งกล้องกินได้แล้วค่ะเนาะ ลบทิมนะอันนั้น
สวัสดีค่ะ
มาค่ะกินตำส้มน้ำหนองแบบนี้พี่น้องเด้อมาค่ะ บ่ได้ห่างตั้งกล้องกินได้แล้วค่ะเนาะ ตั้งกล้องกินเลยค่ะ เอาลุยเถอะกินเถอะ สบายดีพี่น้องมาค่ะกิน ตำส้มน้ำพริกพี่น้องจ๋า หิวข้าวค่ะข้าวเช้าพร้อมข้าวเที่ยงไปได้เท่าเดียวเลยค่ะ ข้าวเช้าพร้อมข้าวเที่ยงไปเลยค่ะ นี่ค่ะมาค่ะมากินน้ำหนองแบบนี้ค่ะเด้อ น้ำกบพวกอย่างแบบ กินตำส้มค่ะเนี่ย พักก็ ตำส้มเนี่ยเคลียร์ตำส้ม
แคบหมูอืม ตอนบันไดมั้ง ตอนบันไดก็มีค่ะ
นี่แหละ มีตอนปลาด้วยค่ะตอนปลาตอนปลาค่ะ อันนี้ใส่ทั้งขางค่ะ ซุกไป มีเห็ดขมด้วยค่ะ ใส่เห็ดขมลงไปค่ะ มันแบบนั้นประมาณค่ะ ขมมันขมเลย หมอ นี่ของแห้งเหรอเอ้ย ไม่ขอกัน
ให้ได้ใจได้มั้ย
เจ็บไหมเนาะ เรื่องตำปลาเนาะ ตำเบรกก็ ตำปลากุ้งสด เสียงหมาดิหมอ
ไม่รู้
เสียงคน โอ้ย ไปไหน มากินข้าวเตี๋ยว กินข้าวนำแก้เผ็ดพี่น้องเอ้ย ไม่ลูกชิ้นพร้อม แบบเอายิ้มหนึ่งสองสาม แซ่บบ่ค่ะ แซ่บค่ะ
แซ่บปาก แซ่บปาก
ฮะ
แซ่บปาก
มันเผ็ดหลายบ่ พอดี จังติดจาดเด้อ ไม่ต้องแบบนี้ ก็บ่งธรรมชาติเนาะ เดี๋ยว ตั้งติดจากไปที่ละ เส้นอย่างเดียวมีหอย โอ้ มีอยู่ หอยสลิดนี่ เห็นไหม เอาเลย หอยสลิด เอาเลยครับ
ไม่มีหอย
ไม่อยู่แพ้วนี่ เอาข้างหลังอยู่แพ้วนี่ นี่ไงสูง นี่ ม.3 ม.3 ม.4 เนี่ย ครับ มันสิไม่จะแซ่บเนาะ จัด เริ่มหายเพิ่มก็ ปากมันสดที่ กินผักเขาซะเนี่ย
ตำสมักพริก
มันกินตั้งหายน้องเอ้ย เขาบ่กินเนี่ยก็เสียเพราะ ต้นปลาแดก ไปซื้อปลาแดกแบบว่าเฮาเห็นเนาะ มันกินจังไห้ อันนี้มันจังตวง มีคนเปิดอยู่เฮาแบบ เข้าใจ แบบหน้าแดงแป๊ดเด้อ เอาแก้ให้ เผ็ดขัดน้องเอ้ย กินทั้งไหน เผ็ดข้าวเผ็ดเนี่ย ให้ปวดปวดน้องเลย ปากปูไปเลย เอาแบบจะหนาแดงกึ่ง
ไม่ไหวละ
น้องแบมไห้ น้องแบมไห้พี่น้อง กินขาดของอ่ะ เรื่องไอ้เพชรแห้งไรบ่ไหวดอกคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อเพียงเด้อ
สวัสดี
พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ ออก เข้าตอนไหน